โอ้ย ส่งของค่ำมืดตื่นตาแล้วเดี๋ยวนี้ เข้างาน 6 โมงเช้า 6 โมง ทุ่มหนึ่งน่ะ เหลืออีกออเดอร์หนึ่งเด้บัดนี้ ต้องขนไปอีกบัดนี้ โอ้ย ตาย ทุ่มครึ่งจะแล้วบัดนี้ อันนี้มาอยู่กันทรา ท่านได้กลับสโตร์เลย โอทีบ่ได้ดอก รถสิพังย้อนน้ำนี่แหละ น้ำบักหลายหนึ่งบัดนี้ ปวดหัวตึบๆ เลย ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน หยังนักหนาดอก จ่มมาแล้วเถาะ ต้องให้ลองมาขับเบิ่งว่าซุมนี่ เอาไปทีละออเดอร์นะ ว่าซั่น โอ้ ไปทางเดียวกันทีละออเดอร์ ต้องสามออเดอร์ขึ้นไป สี่ออเดอร์รวมกันโลด ว่าแล่นไปแล่นมาน้ำมันก็ตายจ้ะ ต้องบักไกลนะ 10 กิโล แล่นกลับ 10 กิโล ไปกลับ 20 โล ว่า รถเต๋อๆ ไปในตลาดนี่ครับผม ส่งในตลาดร้านเจ๊ลุงครับผม หลายแล้ว อยู่ในชั่วโมงหนึ่งมั้งเนี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้ ข้าวบ่ได้กินดอกมื้อนี้ น้ำบ่ได้กินเลย โอ้ย เซ็ง จักแม่นเนี่ย ห่วย จมเลยเหรอ จัก 2 นาทีพอเฮา